สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Nine Entertain นะคะ วันนี้เจอกันวันจันทร์เป็นวันจันทร์ที่หลาย
ครับผม
ๆ คนก็คงจะนอนอยู่บ้านกันอยู่นะ
อาจจะหยุดอยู่ในช่วงวันหยุดยาวนะฮะ
เพราะเป็น long weekend นะคะ
ครับผมวันนี้อาจจะเป็นวันหยุดสุดท้ายของใครหลายๆคนนะครับแต่ไม่เป็นไรเรามาอัปเดตข่าวบันเทิงกันนะครับสำหรับรายการ
อือฮึ
Nine Entertain แล้วก็ ทักทายคุณผู้ชมที่ชมเราผ่านทาง
ผ่านทาง
Facebook Live และแอปพลิเคชันด้วยใครที่ชมเราผ่านทางแอปพลิเคชันอยู่นี่บอกเลยว่าเขาเรียกว่าหัวใจใช่ไหมฮะที่ได้ไปวันละ100ดวงเนี่ยสามารถนำมาแลกนะฮะการเข้าร่วมงาน
Facebook Live
Nine Entertain Birthday Party ของเราได้
Nine Entertain Birthday Party ได้นะคะซึ่งเราจะขอแค่
ครับ
800 ดวงเท่านั้นนะคะอัปเดตได้ทุกวันแบบนี้เลยนะคะ
800 ดวงเอง
สะสมหัวใจกันไป แต่สำหรับข่าวแรกวันนี้นะคะ
ครับ
คุณผู้ชมค่ะ Nine Entertain ก็ต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งนะคะ
ครับ
กับครอบครัวเค้ามูลคดีค่ะ ที่ต้องสูญเสียคุณแม่อันเป็นที่รักนะคะ แม่ทุมปทุมวดีในวัย 72 ปีไปอย่างไม่มีวันกลับค่ะ
ในที่สุดปาฏิหาริย์ที่ครอบครัวเคยคาดหวังเอาไว้ก็ไม่มีจริง เมื่ออดีตนักแสดงอาวุโสแม่ทุมปทุมวดีสิ้นลมอย่างสงบในวัย 72 ปี เมื่อช่วงเช้ามืดเวลา 2:25 น.ของวันนี้ ที่โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์คู่ชีวิตรองเค้ามูลคดีเปิดใจด้วยน้ำเสียงสั่นเครือกับทีมข่าวไนน์เอ็นเตอร์เทนว่าครอบครัวลูกชายลูกสาวยุ้ยปัทมวันรวมถึงหลานๆอยู่เคียงข้างแม่ทุมจนลมหายใจสุดท้าย แม่ทุมปทุมวดีต้องทุกข์ระทมกับโรคไทรอยด์เมื่อ 15 ปีก่อน ก่อนที่อาการจะทรุดหนักราว 8 ปีก่อน ร่างกายผายผอมจากอาการป่วยไทรอยด์เป็นพิษชนิดรุนแรง ที่กลับมากำเริบอีกครั้ง ทำให้น้ำหนักตัวที่เคยมี 60 กิโลกรัม ลดลงเหลือ 36 กิโลกรัม มีภาวะจำอะไรไม่ได้ รวมถึงเป็นโรค ALS ต้องนอนรักษาตัวอยู่ที่หอผู้ป่วยกึ่งวิกฤต โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์มาตลอดเกือบ 8 ปี โดยที่อาการทรงๆทรุดๆต้องใช้เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลา และต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด ซึ่ง 3 สัปดาห์ก่อนแพทย์ก็เพิ่งจะนำแม่ทุมไปทำการรักษาที่โรงพยาบาลกลาง หลังมีเสมหะเข้าไปอุดตันในปอด และเมื่ออาการดีขึ้นจึงกลับมารักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ ตลอดเวลาร่วม 8 ปี แม้ครอบครัวโดยเฉพาะคู่ชีวิตรองเค้ามูลคดี ที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมากว่า 50 ปีจะมีเหนื่อยและท้อบ้าง แต่ทั้งหมดก็ไม่เคยถอดใจ พร้อมสู้เคียงข้างแม่ทุม หวังว่าวันหนึ่งแม่ทุมจะหายดีกลับมาอยู่ในอ้อมแขนของครอบครัวอีกครั้ง
ผมรับปากว่าผมกับลูกจะสู้ต่อไป เพื่อให้ผู้หญิงที่เป็นหัวใจของเรา ได้กลับมาอยู่กับเราอีกครั้ง แม้ว่าความหวังนั้น มันจะอยู่ไกลแสนไกล แต่ผมและลูกจะต่อสู้ถึงที่สุดขอบคุณครับ
แม่ทุมปทุมวดีเริ่มเล่นละครโทรทัศน์จากการชักชวนโดยเทิงสติเฟื่อง โดยรับบทนำในเรื่องรอยมนทินฉายทางช่อง 5 จากนั้นเจ้าตัวได้เลิกร้องเพลงตามไนท์คลับ ภายหลังมีบุตรกับรองเขามูลคดี แม่ทุมและพ่อรองแต่งงานกันเมื่อปี 2509 และยังคงรับงานแสดงละครและภาพยนตร์อยู่ ก่อนจะก้าวขึ้นไปเป็นผู้จัดละครโทรทัศน์ ผลิตละครเรื่องยอดคุณลูก คนอยู่วัดและพ่อดอกประดู่ให้ช่อง 3 และช่อง 5 โดยมีบุตรสาวคือนักแสดงมากฝีมือยุ้ยปัทมวันและบุตรบุญธรรมอีก2คน ครอบครัวมีกำหนดเคลื่อนร่างแม่ทุมปทุมวดีไปทำพิธีทางศาสนาที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขน ในเวลา 13:30 น.โดยจะมีพิธีรดน้ำศพในเวลา 16 นาฬิกาโดยประมาณค่ะ
รายการ นายนาเทนนะฮะก็ขอส่งกำลังใจให้กับครอบครัวเค้ามูลคดีทุกคนในครอบครัวนะฮะที่รักและดูแลแม่ทุมอย่างดีมาตลอดถึงแม้ว่าตอนนี้แม่ทุมจะไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์แล้วแต่เราเชื่อว่าทุกคนเนี่ยนะฮะก็จะยังนึกถึงแล้วก็คิดถึงแม่ทุมอยู่ตลอดครับผม
ค่ะ อืม แม่ทุมก็จะอยู่ในใจของพวกเราตลอดไปนะคะอ่ะส่วนตอนนี้เราขออนุญาตปรับเปลี่ยนอารมณ์กันนิดหนึ่งพี่เต๋อจ๋าเราไปที่เรื่องราวที่หลายๆคนนะคะติดตามกันมาข้ามสัปดาห์นั่นก็คือเรื่องราวของพี่เป๊กพี่ธัญญ่าแล้วก็คนดูแลของพี่เป๊กนั่นเอง
ครับ ครับผม ครับผม ชอบคำนี้มากเลยคนดูแลนั่นเองนะครับผมคือฝั่งของพี่ธัญญ่าเนี่ยอย่างที่ทราบกันก็มีการแถลงข่าวอะไรเรื่องราวเนี่ยมันจบไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งคนดูแล
อ๋อ คนดูแล เคลียร์เรียบร้อยละ น้องออค่ะ
นะฮะน้องอเขาก็ยังมีการเคลื่อนไหวผ่านทางโซเชียลตลอด
ใช่แล้วล่าสุดของล่าสุดนะคะก็ไปคอมเมนต์ใน
ครับ
Facebook ของนาฟนาฟเนี่ยเขาก็เป็นหลานของแพทณปภาใช่ไหมเขาก็มีการแชร์ข้อความประมาณว่าอย่าไปยุ่งกับแฟนคนอื่นแล้วน้องออเนี่ยก็ไปคอมเมนต์นาฟนาฟก็คอมเมนต์กลับมาอ่ะคราวนี้ไปถามแพทกันดีกว่านะคะว่านาฟเนี่ยสนิทกับน้องออเบอร์ไหนคะ
ครับผม เออ ครับผม เออ ครับ
ถ้าเลือกได้ เราก็อยากเป็นเมียเฉยๆ ที่ไม่ใช่หลวง ไม่ใช่น้อย ไม่ใช่1 2 3อ่ะ
ถึงลุคจะดูแซบดูแรงเกิดปีมั่นวันกล้าแต่ยี่ห้อแพทณปภาท้ารักใครรักจริงไม่มีคบซ้อนก็เลยไม่แปลกใจที่คุณแม่สุดสตรองจะอินกับกรณีบ้านเล็กเขย่าขาเตียงเมียหลวงของธัญญาธัญเรศและเป๊กสัญชัยเพราะทั้งตามข่าวและเล่าข่าวในฐานะพิธีกรตลอดทั้งสัปดาห์ล่าสุดสาวแพทก็เพิ่งเผยว่านาฟฉัตรนันท์หลานสาวของตนรู้จักกับน้องออคู่กรณีของเมียหลวงยืนหนึ่งคนนี้ด้วยแต่ก็ไม่ถึงขั้นสนิทสนมกันค่ะ
น้ำก็บอกว่าเออหนูก็เป็นเพื่อนกับเขาแหละ แต่คือไม่ได้เป็นเพื่อนสนิท เพราะถ้าสนิทอะพี่แพทต้องรู้จักอยู่แล้ว ทีนี้นาฟเนี่ยเขาก็ไปยืมแคปชั่นของคุณปุ้ย ก็แค่จะสื่อถึงแบบตัวมันเองกับคนที่มันรักอะไรเงี้ยว่า ใครที่จะมายุ่งเนี่ยอย่าคัน อย่าหาทำเข้าใจไหมแต่เผอิญ น้องคนนั้นเขามาเมนว่าแบบเธอด่าฉันเหรออะไรเงี้ยแล้วก็อ้าว น้ำบอกไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย คือเขาก็ไม่ได้รู้เรื่อง อะไรตรงนี้มันรู้ก็พร้อมข่าวนั่นแหละสมมติถ้าหนูเชียร์ถ้านับหนูเชียร์หรือหนูออกตัวหนูก็รอทัวร์ลงเลยพี่ก็ทัวร์ลงหนูเหมือนกันพี่ก็จะเป็นหนึ่งในทัวร์ที่ไปลงหนูเหมือนกันลูกคือเวลาเราอ่านหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่แบบเราก็จากความคิดเห็นของเราด้วยส่วนหนึ่งอะแหละน้องเขาก็ค่อนข้างแบบ fierce มากๆอะไรเงี้ยซึ่งแพทก็ไม่รู้ว่าเขาอาจจะมีหลังบ้านที่มันแบบที่เราไม่รู้แต่ถ้าถามความรู้สึกเราจากความรู้สึกเราเราก็แค่รู้สึกว่า โอ้ไม่มีใคร ชอบสถานการณ์แบบนี้เลยเป็นเราเราก็ไม่ชอบ เขาขอเขาแรงดีจริงๆ
นอกจากนั้นแพทยังเผยต่ออีกว่าไม่มีใครอยากจะใช้คำว่าเมียหลวงเพราะถ้ามีคำต่อท้ายนั่นหมายถึงความสัมพันธ์นั้นมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องเชื่อว่าภรรยาทุกคนอยากยืนหนึ่งไม่อยากให้ใครเข้ามาช่วยดูแลสามีที่รักแน่นอนค่ะ
อย่างที่แม่แพทบอกนะฮะว่าน้องออเนี่ยเขา
อืม
fierce มากจริงๆเพราะว่าเมื่อวานนี้เรานำเสนอข่าวนะฮะทนายเจมส์นิติธรทนายคนดังที่พี่ธัญญ่าเนี่ยเคยไปปรึกษามานะครับเขาโพสต์ภาพคู่กับพี่เป๊กสัญชัยพร้อมข้อความว่าพี่ชายท่านหนึ่งได้กล่าวไว้ว่ามายุ่งกับเมียที่เคารพคบไม่ได้อ่ะชาวเน็ตเขาก็ตีความกันไปว่าเอ๊ะตกลงแบบนี้พี่เป๊กเลือกครอบครัว
จริง อืม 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 อันนี้คือ keyword สำคัญเลยนะคะแต่เมื่อมีชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์ที่โซเชียลของน้องออค่ะ
ครับผม
ซึ่งน้องออก็ตอบว่าข่าวพูดพี่เขาไม่ได้พูดเนอะ เออยังไงล่ะทีนี้เอาเป็นว่าเรา
ครับ
no comment ก็แล้วกันให้
เราก็ไม่ได้พูดเรารายงานเฉยๆ
เรารายงานเฉยๆนะจ๊ะ
ครับผม
อ่ะไปต่อที่คู่พ่อลูกในวงการบันเทิงที่ชอบแกล้งกันอำกันต้องมีคู่นี้แน่นอนพ่อรง
นี่พ่อรองกับใบเฟิร์นนั่นเองนะครับแหมก่อนหน้านี้ทั้งเรื่องของการจัดแจงแจ็คแฟนฉันแล้วก็นิกกี้ณฉัตรว่าให้มาจีบลูกสาวนู่นนี่นั่นนู่นกันหน่อย
อืม อยากได้เป็นลูกเขยอย่างนี้อยากได้เป็นแฟนลูกอะไรอย่างนี้คราวนี้นะคะก็ไปแอลปั้นจันปรมาแทนลูกเลยค่ะ
ครับผม
งานดีหุ่นดี ขี้เล่นสนุกแล้วไม่ลามปามปั้นจันไม่แน่อาจจะเป็นเรื่องจริงให้10 คะแนน คือไฟเขียวเลยตอนนี้ ไฟเขียว
แหมก็ daddy จตุรงค์มกจกเล่นออกตัวแรงสักขนาดเนี้ยจะไม่ให้ลูกสาวสายฮาใบเฟิร์นพัสกรออกอาการเซ็งได้ไงถึงขั้นวอนผ่านสื่อว่าใครที่ได้ยินได้ฟังอย่าไปหลงเชื่อคุณพ่อนะโดยเฉพาะรายชื่อหนุ่มเบอร์ล่าสุดปั้นจันปรมะที่คุณพ่อยัดเยียดเอ๋ยจับคู่ให้นี่ล่ะค่ะ
ฉันรู้จักปั้นจันแต่ฉันไม่ได้สนิทสนมกับปั้นจัน แล้วฉันจะไปเป็นแฟนปั้นจันได้ยังไงฉันอยากตาย ฉัน พ่อฉันก็คือว่าไงเขาหันไปเจอใครเขาเนี่ยอย่าให้เจอนะพี่ตากล้องอ่ะเดี๋ยวเขาก็ไปเป็นแฟนตากล้องอีกเขาเล่นแหละด้วยความที่เราก็เข้าใจว่ามันเป็นการเล่นกันอะไรเงี้ย
ส่วนข่าวลือที่ออกมาว่าเพื่อนสนิทอย่างนิกกี้ณฉัตรเดินหน้าจีบสาวฮอตไซส์มินิก้อยอรัชพรอยู่นั้นใบเฟิร์นไม่ขอตอบโบยให้ไปถามคนต้นเรื่องกันเอาเองดีกว่าจ้า
ต้องถามก้อยว่าก้อยเอาไหมเพราะนิกกี้น่าจะเอาแหละ ต้องถามก้อยว่าก้อยเขาชอบไหมฉันพูดตรงๆเลยนะนิกกี้หายไปจากใช้ไปจากชีวิตเลยเขาคงมองแล้วแหละว่าเขาไม่ได้อยากแบบมายุ่งอะไรกับฉันแล้วซึ่งฉันโอเคไม่เป็นไรเข้าใจก็อยากที่จะไปยังไงก็เพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันเราไม่ได้เป็นแฟนกันถ้าเราเป็นแฟนกันเราคงจะเสียใจ
สำหรับเรื่องที่เจ้าตัวถูกมือดีแฮ็กอินสตาแกรมไปนั้น ตอนนี้ก็สามารถกู้คืนมาได้สำเร็จแล้ว ซึ่งก็ถือเป็นการส่งต่อประสบการณ์ให้ชาวโซเชียล ให้อ่านข้อมูลต่างๆ ให้ครบถ้วนอย่างละเอียด มิฉะนั้นอาจถูกล้วงข้อมูลส่วนตัวได้โดยง่าย ซึ่งครั้งนี้หากไม่ได้นักแสดงรุ่นพี่จ้าจ๋าพิมรตาคอยช่วยประสานทีมงานให้ก็คงแย่เหมือนกันค่ะ
เรื่องของโซเชียลเนี่ยโหหลายครั้งเวลาที่เราโดนแฮ็ก
เออ
account ส่วนตัวไปเนี่ยบางทีมันไม่ใช่แค่การที่เราเข้าไปใช้บริการไม่ได้เท่านั้นนะฮะแต่บางทีโดนหลอก
อืม
ต้องดูให้ดีนะ
อาจจะแบบสูญเสียเงินหรือมิตรภาพก็ได้นะคะเพราะว่าคนที่แฮ็กอาจจะเอา
อืม ครับผม
account ของเราเนี่ยไปยืมเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นแล้วใช่พี่เต๋อทักมาอ้าว
ยืมเงินหน่อย พี่ฝนช่วงนี้ช็อตมากเลย ไม่ใช่ผมนะ <laughs>
<laughs> อันนั้นไม่ใช่พี่เต๋อเด็ดขาดนะไม่ใช่อันนี้ก็คือ
ไม่ใช่ผมนะครับผมของผมนี่ก็จะเกินสักประมาณ500ขึ้นไปจน500 900ถึงไม่เกินพัน
ถ้า 500 นี่ไม่ใช่พี่เต๋อ
ครับผมอยู่ที่ประมาณ 500ถึง900
สมมติว่าเป็นแบบหลัก ประมาณนั้นอนุมานได้ว่าเป็นพี่เต๋อ
ครับผม ไม่ใช่ไม่ยืม
โอเค <laughs> ไปต่อกันที่เรื่องราวดีๆที่เราอยากจะย้ำให้คุณผู้ชมนะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมสามารถสั่งจองหน้ากากผ้าปักลายภาพวาดฝีพระหัตถ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะราคา250
ครับผม นี่ ครับผม
บาท1แพ็คด้วยกันนะคะซึ่ง1แพ็คเนี่ยก็จะมีทั้งสีขาวแล้วก็สีม่วงค่ะ
แล้วก็สีม่วงครับผมนะฮะก็รายได้จะจากการจำหน่ายก็จะนำเงินไปช่วยการศึกษาเด็กยากไร้ในมูลนิธิสมเด็จพระเทพต่อไปนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
คุณผู้ชมสามารถสั่งจองแล้วก็เป็นเจ้าของได้ตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 18 กันยายนนี้ 7-Eleven ทุกสาขาและก็ร้าน Warwick Shop ทั่วประเทศนะครับต้องบอกว่าสินค้ามีจำนวนจำกัด
ใช่แล้วค่ะ
หมดแล้วหมดเลยนะครับนี่พรุ่งนี้แล้วนะครับนี่
ใช่พรุ่งนี้แล้ว วันแรกเลยนะคะก็สามารถไปสั่งจองกันได้นะคะที่ 7-Eleven ทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะคะ
ครับผม ครับผมอ้าวตอนนี้ไปเปิดซอยเมาท์มอยกัน
ส่วนตอนนี้ เมาท์มอยกันหน่อยค่ะวันนี้ก็มีสาวสวยตุ๊กตาจมาพรนะคะก็มาพร้อมกับเพลงใหม่ให้เราได้ฟังกันด้วยและเดี๋ยวช่วงหน้ายังไง
แต่ช่วงหน้าครับช่วงหน้าที่ต้องบอกว่ากรูวัดสั้นวัดสั้นกรูอะหรือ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 ว่า
ว่าสั้น หรือว่าตอนนี้ไปเมาท์มอยกันก่อนจ้า
ครับผม
เมามอย ซอย 9 หอยคือแบบไม่อยากเมาอ่ะ
ใครเลยจริงๆที่ทำให้ฉันนั้นหวั่นไหวได้
นักร้องเสียงดีตุ๊กตาจมาพรบุกมาฝากซิงเกิลใหม่แอบฝันดีที่ featuring กับนักร้องหนุ่มโอม The Voice กับเพลงสุดเก๋ที่มีกลิ่นอายญี่ปุ่นเกาหลี แถมเนื้อหาก็โรแมนติกแบบสุดๆ เหมาะสำหรับคนที่แอบชอบใครสักคนจนเก็บเอามาฝัน เอาจะตรงกับใครบ้างไหมนะ ลองหาโหลดหาฟังดูกันนะจ๊ะ